ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพซุปเปอร์ยาว Channel นะครับได้มาพ้อกับพี่กับน้อง ลูกเต้าเหล่าหลานนะครับ สู่กูสุคน อยู่ที่อเมริกาไต้หวันฮ่องกงเยอรมันเลยครับเรียกอังกฤษ และก็หลายประเทศครับทั่วโลกโลกาของเฮานี่แหละครับ <laughs> เออเมื่อนี้พอซุปเปอร์ยาวเออเมื่อนี้ดีอกดีใจที่ลูกเต้าติดตามรายการของซุปเปอร์ยาว Channel นั่นก็เป็นความดีอกดีของพอดีใจเหลือเกินในลูกเป็นมาธรรมดาเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็ได้เนาะต่างประเทศก็ได้อยู่ต่างจังหวัดก็ได้สี่ภาคของเฮานี่ครับเมื่อนี้เบิงสุปญญาเป็นใบจำขอบบุญคุณนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร เบิ่งได้เบิดแล้วบ่เรียกเป็นครูบาอาจารย์นิสิตนักเรียนนักศึกษาเบิ่งได้เบิดแล้วก็พ่อข้าว่านิด <laughs> เออแม่ค้าแม่ขายมื้อนี้ในบ้านที่อ่าตำบลน้องคองตำบลน้องคองอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นเฮาอ่าซึ่งเป็นอ่าน้องคองเป็นบ้านสินไส้เลยครับ เป็นหมอลำสินไส้มาแต่ปูแต่ปูแต่ปูสังกะสายาสังกะสีมาแล้วครับ เป็นบ้านที่ก่อกำเนิดมีครูบาอาจารย์เป็นผู้สอนสินไส้อยู่หัน <laughs> มีพ่อท่าแม่สีจันทร์ <laughs> เป็นประจำเมื่อนี้ก็เลย ผมเลยมาสัมผัสแต่ละตัวแต่ละคน ตัวยังก็ลาเป็นตัวยังก็
เป็นสังทองค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เอออ่ะบอกบอกเออว่าเดี๋ยวลูกบอกเพิ่นซื้อว่ายังไงนั่ง
ค่ะ ค่ะซื้อบัวคำซื้อกระเดืองคือว่าคุณเออแม่ขาวนะคะ
เออ บัวข้ามซุยกระเดือง
ค่ะ
เออหรือว่าซื้อแม่ขาว
ค่ะซื้อขาวแต่ว่าธรรมดาเป็นเอินขาวค่ะ
โอ้อ่าบอก อืม ขาวโอ้เนาะแต่
ค่ะ ก็เป็นสังทองนะคะ
โอ้สังท่องเนี่ยเป็นเป็นหยังเป็นเป็นโตคนนี่เป็นหอยในเรื่องในเรื่อง
เอ่อเป็นหอยค่ะ คุณพ่อ
โอ้อย่าก่อยเด้หอยน่ะมันจะแซ่บ
ก้อยก็แซ่บขึ้นอย่างนี้แล้ว คุณพ่อเอ้ย
ต่อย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 คนอ้อมนี่ก็ตายขึ้นอยู่ในหอยเนาะหอยหยังบัดนี้หอยหยังล่ะหอยสังติ
ค่ะแมนค่ะ
สังทอง
สังทองค่ะ
โอ้ในเรื่องเป็นเป็นไง
อ่าในเรื่องเนี่ยสิไปตามเอาอานะคะกับไปพี่สินไส้แล้วก็พี่
อืม อืม อืม
สีโห
อืมนี่แหละที่จังแนว่าเพิ่นในเรื่องในเล่าเพิ่นนี่เพิ่นสังท่องเดี๋ยววันเถาะ
เออ สังทองนี่คือ
อืม
สิไปตามเอาอาเออกับไป
อานี่อันไหนอยู่อยู่เมืองไหนจะต่ำไป
อาในเมืองเมืองยักษ์ค่ะ
ยักษ์
เมืองยักษ์เอ่อยักษ์กุมพันธ์ยักษ์กุมพันธ์นี่ไปไป
เออยักษ์ยักษ์ เออ
คือเพิ่นมาลักเอาโตของอาไปตั้งแต่สมัย้ที่ว่าตะปูตะปุยคือว่าสังทองสินไส้นี่บ่ทันได้ออกพุ่นล่ะค่ะ
โอ โอ้ จักตกไปเขตเขตนานทางใด
แม่น ค่ะ
อืม นั่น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 มันเป็นจังซี่เด้เรื่องสินไส้นี่เนาะพอก็บ่จักคักดอก แต่มันเป็นอุท่าตั้งอุอุท่าหอน
มันคือตั้งคักแท้ล่ะคุณพ่อ
อุท่าตั้งมันพระตั้งอุท่าหอน
ค่ะ
คือว่าเอ่อคนโบราณเนี่ยเขาจะมีความคิดคนอ่านแต่ก่อนเด้อที่ว่านี่สินไส้นี่ที่ตามมาอานี่ มันถือปัจจุบันนี่เลยเด้
อืม
แต่กี้คนไปหากันบ่ได้เด้
ค่ะ
บ้านนี้ถือมาแล้วนี่ ถือตามเรื่องสินไส้มาเลยเด้นี่เออนี่พ่อบอกว่าเดี๋ยวนี้ <laughs> อาไปอยู่ตั้งประเทศหลายบ่ยิ้มหลายบ่
ค่ะ แม่น
นี่มันเขามาเรื่องเด้บ้านนี้ล่ำแบบใดบ้านนี้นั่งกันบ่ทันบ่ทันให้ล่ำเด้แต่ว่า
ก็
ล่ำได้ไปก่อนแต่ละก่อนเนี่ยไปหาล่ำจะงานแล้วเท่าโอ้นั่ง
ก็ ก็หลายงานแล้วล่ะคุณพ่อแต่ว่าช่วงนี้โควิด
ฮะ
เออถ้าบ่ติดโควิดนี่คือ โลดไปไกลแล้วค่ะ
งานบ่อึดบ่อยาก
ค่ะแมนอืม
ฟ้อนก็คล่องแคล่วแล้ว
ค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากฟังเอ้ยอยากเบิ่งบ่ที่ว่าเอ้ยฟ้อนในเบิ่งนี่
ซึ่งว่า บ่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 ทันได้เบิ่งบ่ทันได้เบิ่ง โอ้ยส่งส่งสิบันอยู่เว้ยอันอยู่บ้านน้องควางอยู่แล้วว่าที่นั่ง
ค่ะแมน
คุ้มเด้คุ้มเด้ข้าขึ้นบ่ถามมา
คุ้ม คุ้มหมู่สิบค่ะ
นั่งหยังเกาะนั่ง
นั่งบัวค่ำค่ะ บัวค่ำซื้อกระเดือง
บัวคำซุยกระเดือง
ค่ะแต่ปัจจุบันนี่ไปอยู่บ้านไปเฮ็ดเฮียนอยู่บ้านเอ้คำหัวสร้างแล้ว
นั่น นั่น
แต่ก็แต่ว่าหังบ่ทันได้
เดี๋ยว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 คำหัวสร้างนั่นบ่ยันมันตีมันคำถึงอยู่ตีคำหัวสร้างมันคำโบราณ
ก็ก็ เอ่อ
โว้ยเว้ยซื้อบ้านก็บ่ว่าซื้อบ้านก็บ่ว่าเด้
ไป ค่ะ บ้านคำหัวสร้างซื้อบ้านคำหัวสร้าง
เอ อ เออยังเป็นสาวอยู่มานั่ง
มันมีชื่อตัวบ้านเขาหมด
ค่ะ เป็นสาวอยู่ค่ะ
เออเป็นสาวอยู่เนาะ
ค่ะแมนแมน
บ่ทันมีแฟน
ค่ะ
อืม
อันอันอัน
บ้านนี่หันมาทางไฟ โอ้ยบังต้นไม้นี่นี่ก็ได้
สวัสดีค่ะ
เอามาดิเอาอันเป็นยังไงก่อนบ้านละนั่ง
เป็นหยังไงผมบอก
ซื้อเป็นยังไงอยู่บ้านไหนซื้อมาจากไหนบอกเพิ่นไปละ
สวัสดีค่ะ
อืม
ชื่อนางประไพเมืองศูนย์ค่ะ
ฮึเมืองศูนย์
ค่ะแส
ศูนย์แปดถึงศูนย์เก้า
แสดงโตวเป็นสีโหสละจ้า
สีโห
ค่ะ
สีโหเป็นในหน้าตัวกี่สมมติเป็นในลักษณะของเรื่องเป็นตัวแบบใด
เป็นโตคือสร้างค่ะ
ใน โอ้หัวหัวเป็นสร้าง
ค่ะโตเป็นโตเป็นสิงโตค่ะ
ตัวเป็นคน สิงโต
ค่ะ
โอ้สีโหนี่
ค่ะ
สีโหว่าที่ซื้อนี่
ค่ะ
เป็นซื้อภาษาบาลีคือภาษาวัฏจักรยังบ่จักมันเพิ่นดอกเนาะ
อันนั้นกับบ่หูคือกันล่ะค่ะ <laughs> ก็ไปตามเรื่องล่ะค่ะ
เรามาจากปีแล้วโอ้โอ้
สามปีค่ะ
โอ้โอ้โอ้บ้านอยู่ที่บ้านยังลืมถามบ้านที่บ้านนั่นลืมแล้ว
อยู่บ้านโนนคองจ้ะ
โอ้เดือนบ้านเดียวกันครับเอ่อนางเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
อืมบ้านนี้ท่านมีลูกมีแฟนไป ท่านนักไผไป
มีแล้วจ้า
ท่านมีผู้มักมานท่านหายไป
มันผ่านมาแล้วจ้ะ
อันนี้แล้วมันบ่เหลือดอกค่ะ คุณพ่อ
เออ
อันคุณพ่อ
มันผ่านมาแล้ว
วันนี้มันบ่เหลือแล้วล่ะค่ะ
บ่อนเบื้องหน้าบ่ท่านเป็นบ่บ่เป็นแต่มีแฟนนะ เป็นคนใจดีเป็นบ่ฮู้ซ่าผู้ใส่สินะเลยบ่เราไม่ได้เปลี่ยนเราบัดนี้ล่ะ
ล่ำมาได้สามปีแล้วจ้ะ
สามปี
ค่ะ
คนรับเนี่ยไปคนรับสิโหนี่
ได้บ่แล้วจ้ะ
โอ้ โอ้ได้ได้หมดแล้ว
ค่ะ
รับนางบอท่ากับแม่จันมาสามปีแล้ว
ค่ะ
ก่อนรับไปจากเพิ่น
ค่ะ
พี่จันไปเขียนไหนผู้พี่ท่าเขียนไหน
คุณแม่ศรีจันทร์ล่ะค่ะ
เขียนน่ะ
ค่ะ
ป้าดมาตาดีดีขาดแต่แม่ชีจันนี่ก็ได้เนาะบัก
เพิ่นเขียนแล้วเพิ่นก็ให้ไปลอกไปเขียนเอาค่ะ
ไปท้องอยู่ใส่ท้องหัวหน้าท้องให้ผู้ใดยินบ่ผัวเพชรยินยินบ่
ได้ยินอยู่ค่ะ ทองเลี้ยงหัวก็ไปทองค่ะ อยู่ในเฮียนก็ทองค่ะ
เอ้าบ้านเนี่ยบ้านนี่หูจักแล้วว่าอันหมอแช่นเนี่ย
หมอแค้นบัดนี้ไปถามหมอแค้นบัดนี้
มาแค้นมันมีหยัง
เอ้า
เอามาเอาไหนมันมีลูกมีเมียเนาะ
ลูกเมียบ่ทันมีติเลยนี่
บ่ได้เอาไปเนี่ยหกปีเนี่ยข้านี่บ่เอา
บ่เอาผู้หญิงเลย
แม่น
ตัดสวัสดขาดอะไร
แม่นตัวตัดตัวมันมีเลยเนาะ
เอาผู้ชายติพี่อันพี่เอาว่า
ไม่เอาแล้วบ่เอานี่
ซ้ำผู้บอกมื้อนี้ก็บ่สนใจแน่บ่สิบ่คิด
นี่นี่มาบอกไปเจอเนาะเนาะ
ยกก็หัก
จกก็หา
บ่ตั้งที่ทำพักกะว่าบ่คักบอกได้บ่ซ้ำนี่ก็ได้เสียบ่กอกบอกว่าลิงเขาแข่งบักเข่งได้บ่เอาเช่นลำในบ้านนี่สินใส่ละกวนแรกลำว่าจังไหนลำไปฟังในบ้าน
ค่ะ เอาก่อนที่ว่ามาถ่าอ้ายอยู่ฟังฟังน้ำเนาะค่ะ เนาะ
สังทองนี่เป็นผู้ออกกรติ
กา กาแมนวันนี้สิมามาถ่าอ้าย
โอ
เอ่ออยู่ริมแม่น้ำเพราะว่าสังทองนี่สิทางทางออกมาก่อน
้ ตอนสิ โอ้ใส่หยังทางเหรออัง
อืม ใส่
วิชา
ค่ะวีซ่าอาคมค่ะ
อาคม บ่มีมีดตัวมีดขวน
มีมี มีมีมีดดาบ
โอ้ เอาเอาเอา
ไป
ตามเรื่องไปเลย เออเอาฟังครับ
ค่ะ
ฟังว่าสังทองเดินออกก่อนสินไส้ล่ำว่าจังใด
สังกะคาเคลื่อนง่าย จากป่าไผ่นาพามาถึงดงหกแม่นาทีแคมนาสังกะยะเศร้าแห่งดังพ่อข้าวพักผ่อนยินเสียงน้ำตั้งก่อน ใจสะท้อนอังสูง ฟังเสียงทมทมกองตีฟองเปื้อนฟาดพุ่นเยอะ
เอ้ยส่วนนี้เนาะ
นี่คือสังทองหยุดว่าอยู่ของคอยอายมันก่อนไม่ยังสิล่ะคุณพ่อ
โอ
ค่ะ
้โอ้ยังสิเวนยกให้เลยยกให้
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ อ๋อบ้านหันมาสั่งฮะ
เดี๋ยวพอ ตัวนี้แสดงว่าเป็นเป็นตัวเอกแมันบ่
โอ้โอ้ตัวตัวน้ำทาง
ตัวนำทางแมันบ่
น้ำทาง
เออ ถ้าว่าทางทางไปบ่มีหมองของหมองค่า
หมายถึงคันเป็นหมอลำก็เป็นพระเอกหรือนางพระเอกจังสิบ่
เออพระเอกทั้งสามเลยเนี่ย
ทั้งสามเลยติ
เอาฟัง สีหัวบัดออกปักจ่าปากเบาขางคอเอาไทยแลนด์มาดูสีหัวเอ้ย
คันว่าสีโหได้ยินคำน้องกล่าวเท้าก็จิตห่วงหูปวงเสื้อยากปี
อืม
อันว่าเขตด้านนี้อยากไงยินแข็งน้องเอ้ยขอให้ยังทางลาดคอยระวังกันไว้ ให้มีใจแข็งกล้าระวังดีทวนที่น้องเอ้ย
อืม
ให้จะรู้ลาบใดอาแล้ว ให้เต้ามาน้องเอ้ยสลาน้องเอ้ย ตามว่าไม้ได้เด้อน้องเอ้ย
สิสิสิใส่ก็ตามไปที่มาเนี่ยล่ะ
จ้าสินไส้ของพูดน้ำแปวแปวสิสั่งน้องไงจะคำเลยสั่ง
อืม อืม
ค่ะ
เออแต่ว่าชินไส้เราจะไปสัมภาษณ์ไหม เอาหันมาทางพี่บ้านนี่
ค่ะ
สังต้องไปฮอดไสเราบ้านนี่
ไป
อืม
ฮอด อันนี้สิฮอดเมืองเมืองเมืองยักษ์อะค่ะ
ฮอด
สิเข้าเขตเมืองยักษ์
อ่ะก่อนสอง
เอา เอาเอาก่อนที่ว่า
อืมอืมฮอดไส
มาบอกอายเนาะ
มาบอกไผบอกสินไส้
ค่ะ มาบอกสินไส้ว่า
โอ้
อย่างกุมพันธ์เนี่ย สิเข้ามาแล้ว
โอ้ ไปเห็นแล้ว
ค่ะ
อืมอืมเอาเอาว่าว่าว่า
มัน
ว่าก่อนนี่ อืม
บัดนี้ สั่งรอบด้าน เข้าเขตเมืองมหัน ตอนนี้กุมพันยักษ์สิตาวขึ้นมาบาน
อืม
สั่งก็แล้วลั่นฟ้าวทุนองค์อวนพี เดี๋ยวนี้ผียักษ์หายสิคืนโค้งว่าเต้ามา พี่เอ๋ยอันนี้คือ
คือสังทองของยักษ์แล้ว
ค่ะ
ว่าไงจะเขามาเด้อเด้ออายเอ้ยเจ้าจะฟังมาเด้อ
แมน แมน แมน
โอ้มาเก่งเถอะสังสังทองกันเนาะ
สังทองนี่สิมาบอกอาย
ไปถือกินยักษ์ไปแล้ว
สิถือกินยักษ์คือไปเบิงเบิงปลายทางมา
เห็นแล้ว
เออ ตอนเนี้ยคือยังไปหากินอายสินไส้เนี่ย
อืม
คืออายสินไส้เนี่ยไป เขาไปหาอาค่ะ ก็เลยมาบอก
อืม ให้ระมัดระวังเนี่ย
จ้าแมน
เพราะว่ามันสิเข้ามาแล้ว
ค่ะแมนแมนแมน
เออบักกุมพันเนี่ย
ค่ะ
อ่ะไอ้แขวบ่มีเนี่ย
มันมีแต่แขวเดียวนึงดอกเว้ย
เอาไปหันมาฟังหันมาพบกับเจ้าสีหัวบ่าเบาเออสีหัวสีหัวบาบัดเจ้าสิจ้าว่าว่าจังไหนเอาคำสิใส่มึงดูเนี่ย
ค่ะตอนสินสิสร้างน้องไป
เออเนี่ยว่านี่ก่อน
น้ำเอาอานะจ๊ะ
อืมเออสั่งน้องมาเนี่ยก่อน
สร้างสินไส้
เออเอาเออเอา
ตอนเลยสร้างน้องให้น้องไปเอาอา
เออเดี๋ยวเอาก่อนนั้นก็สร้างหลาล่ำเลย อืมอ่านว่าฟังนักภาคคนนั่นน่ะ
เนาะสินไส้เอ้ยให้เจ้าไปดีถอน สินไส้เอ้ยน้ องพี่แข้งเอ้ย ให้เจ้ารู้ลาบได้อาแล้ว ให้เต้ามา น้องเอ้ยสละน้องเอ้ยไปดีเด้อน้องเอ้ยไป
โอ้มาว่าสีหัวนี่บอกน้องว่าไปดีๆเด้อเออ ไปดีทอนนินอ่อนแก้มมันอ่อน เออ
ไปตามมาว่า
ให้จะลุลาบได้โดยดำดังประสงค์
ค่ะ
วางสันตัวเนาะ
จ้า
นี่คือก่อนสีหัวเนาะบานนี้อันสังท่องเดินไปใส่อีกบานนี่นั่งพ่อยังอีกบานพ่อสินไส้มาฮอดแล้ว
สังทองนี่ก็
เอาบอกไป
พอมาหอดแล้ว
เออเอา
ก็สังทองกับ
เออ
พากันไปนั่นก็ยักอ่าไปเอาเอาอายเอาเอายัก
อืม อืมอืมอืม ยังตียังยังยัง
อืมค่ะ ไปไปคือไปขายักษ์แม่นไหม
เอาเอาเอามิ
เออ
ยังก็สั่งละเอาก่อนมาในก่อนเนี่ยเอาฟังก่อนฟังก่อนเท่านั้นเออเพราะว่าเรื่องมันเมื่อเขาจังเรียนเขากันบัน
ค่ะ
ฟังก่อนแต่ละก่อนนี่ซื้อเอาลองยังก่อนแต่ว่าไปเลย
ก่อนก่อนนี่เอาเอาก่อนนี่แบง
ก่อนยังก็ได้ละอืมว่า
อ่า เอาก่อน เอ่อทางทางแหม่มันจังสินั่นไหมเออ
เออนี่นี่นี่ก่อนทางทางนี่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 สิใส่ขนหรือใส่มีดเนี่ยอยากฟังอยู่เอาฟัง
ค่ะ เอาก่อนทางทางเนาะ ค่ะ วันนี้
อืม
พ่อแต่พี่บอกแล้วหน่อยอ่อนสังทอง ว่าสิทางทางลัดแล้วว่าสิตัดทางเดิน ก่อนพี่ชายบ่รอสั่งมันก็มีซ้ำนี่แล้วคุณพ่อ
โอ้มันก็มีแต่ฟันบ่มัน
ค่ะ ค่ะแมนเอ่อแต่ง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 ค่ะ
แต่งแต่งแรงแต่งแต่งแรงแต่งเขาเล่นว่าหรอ
ค่ะแมน
เออนี่บ่ลำสินไส้นี่ ก่อนมันสิบ่ยาว
คือ ค่ะก่อนสิบ่ยาวปกติเพิ่นสิโซ่ฟอน
เน้นศีล
ค่ะเน้นศีล
เน้นการฟ้อน
ค่ะแมน
เน้นการอวดกกขาขาว
ค่ะแมนอ่า
เออเออนั่น คันบ่ขาวเขาก็ท่าแป้งก็มันบ่หรอ
แมนค่ะ
เออมันก็ป้อน
โป๊ะแฟะแป้งสีหลายๆแน่
โพกโพกหยัง
โป๊ะแป้งสีหลายๆแน่เพิ่นว่า
โอ้โอ้โอ้ ว่าในแป้งโพกหัวที่ดอกเว้ย เอออันสิหัวยังบ่ลาก่อนต่างๆ
ก็ที่ตอนสู่กับช่วงน่ะล่ะ
ช่วง
งูช่วงงูช่วงไงน่ะ
งูช่วง
จ้ะ
เอาทำมาก่อนสูสีหัวนี่เอาก่อนสีหัวสูงก็งูช่วงอยากฟังอยู่เนี่ยก่อนเนี่ยเนี่ย
อืมทาสีโหที่ลาไทยลาสอนซ้ำว่าตืมแทง
อืม
ลูที่แมงสวงก็เราเลยตาย มันก็เตโชแข่งว่ากว่าบาสินทา พอข้าวแล้วสวงตายลมเท้าสองสหายแก้มเจ้าสิเดินเลื่อยต่อไปวันนี้นา
ซ้ำ
ส่วงก็ไปเอาได้หัวมาติดต่อกับเกิดขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยพ่อเป็นยักษ์
ฮะฮะ
หูช่วงมันบ่มีนั่นเด้มันบ่มันบ่มีหัวมันขาดไปแล้ว
อันนั้นเขากุพัน
อันนั้นยากได้หัวมาติดต่อน่ะกลับเกิดขึ้นคือได้อยังเดิม
เขาพันที่บ้านนั่น
ช่วงกันงอก
เออ
โอ้ยังก็สร้างบันนี่ก่อนยังอีกบันเนี่ย
ในว่านี้
บ่มีค่ะ
เออ ก็ว่ามันมันขอจะแกล้งกันได้แน่นอนบ่
ขาข้าวทั้งหกแล้ว
อืม
ขาขาข้าวทั้งอันแล้ว
มันยังจะก่อนบ่เดี๋ยวเสียงท่อง
สังทองสิค่ะ
ยังจะก่อนบ่
สังทองนี่ก็ถ้าว่ามันมันก็ยั่งอยู่ค่ะ
เออ แต่มันขอจะแกล้งเราเนี่ยนี่แต่
ค่ะตอนสิแจ้งค่ะสั้นกับ
เออแต่ฟอนนี่ก็แขนแขนขามปวดบ่ได้เด้
นั่งเรียนค่ะ แมนค่ะ
เออ อืม มันหลายคนหลายลำแม่นบ่ล่ะ
ค่ะแมนแมนค่ะ
ไว้ลำผู้เดียวนี่
อือฮึ
อันลำมาในคนสุดท้ายนี่มันตอนขาขาของเขาว่าขาอันยักษ์กุมพันของเขาว่าสังท่องนี่
สังทองนี่สิบ่ได้ค่ะยากุมพันธ์ค่ะ
อันพูดได้หนึ่งห้องว่าสีห้องห้องยังไง
สีโหนี่กับสินไส้ด้วยจ้ะ
ที่
ขาช่วงขาหูช่วง
โอ้ ละครถูกกันพุ่น
ค่ะงูซ่วง
เฮ้ยพูดที่
โอ้ยถูกกันพุ่น
โอ้โถ
ถูกกันว่าไหวแล้วจังเอิญเอามาเอาข้าวสีสีโหไปเด้
โอ้ที่
สีโหห้อง อันยักอันหูห้องหูแตกตายเบิดน่ะนะ
อุปโต
โอ้พูดแล้วอย่าเอา
เอาเอา
เออ
อันได้บ่กว่าเนี่ยเฮีย
บ่ได้ท่านได้หรอกตัว
ท่านใดท่านได้ได้นะคะ
คล่องค่ะ
อ๋อเพราะว่า
คล่องอยู่ตะบ้านกล่อง
เรียนมาถึงเทียมมันแกงก่อน
แม่นจ้ะ
เออ
แจ้งเราที่เศร้าท่านได้เอา
เอาท่านเดี๋ยวตัวเนาะ
พวกเขาไปอีกเลย
เอาละครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพนี่การล่ำสินไส้นี่ครับมันมันมาฟังกาบฟังก่อนคือล่ำเรื่องต่อก่อนนี่ครับ เป็นศิลปะศิลปะการแสดงของมันสินไส้นี่ครับมีการฟอดแอะแอนยกแข้งยกขาตาสมตาหวาน ใส่ผู้สาวใส่ผู้บ่าวรอหันสิเออนี่คือมันสว่างแก้งเพราะการแสดงศิลป์การเว้าการจาตลกโปกห้าเอ่อทั้งเท่าทั้งหกแน่เอ่อสามเท่าแน่นี่ เกี่ยวผ้าราศีกันยกพันนี่ก็เป็นตลก งูส่วงก็ตลกได้ครับนั่นนี่หลายเรื่องหลายรถหลายแบบซอยกันมันก็วันนี้ก็โอกาสการอ่า <laughs> อดหนาจะชมไหมนะครับเด้ออ่าท่านผู้ชมที่รักและเคารพมือนี่ซุปเปอร์เงาชาแนลนะครับเด้ออ่าก็ขอให้ท่านผู้อ่าชมซุปเปอร์เงาชาแนลมีความสุขความเจริญลาภรวย ยศสรรเสริญสุขในหน้าที่การงานของลูกเต้าเหล่าหลานท่านผู้ชมปู่ย่าตายายอ้ายไส้เอื้อยพี่พ่อตู่แม่ส่วนพ่อปู่แม่ยาและยังก็
ค่ะ
ซื้อ
บัวข้ามค่ะบัวข้ามซื้อ
บัวคำ เออบานี่
ค่ะ
ยังว่าละ
ต่อไปจ้ะ
บ่ไพ่ครับผมสุปัญญาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ